เดี๋ยวก่อนทุกคน หากทุกคนไม่อยากค้างคาแล้วก็พวกคุณทุกคนนะครับผมสามารถไปอ่านต่อกันเองได้เลยนะผมนี่เลยนะครับทุกคน สามารถค้นหาใน Facebook ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถูกใจเพจเข้าไปอ่านได้เลยนะครับมีตอนลงใหม่ทุกวันนะครับผมสามารถอ่านได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็พี่ๆก็ลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังค้างคาอยู่แล้วก็นะครับผมสามารถขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับพี่ๆเขาแปลไปเยอะแล้วนะครับผมสามารถพูดคุยกับพี่ๆได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับผมไปสำหรับตอนนี้แล้วก็ไปฟังของผมดีกว่าครับไป จางลู่เฉินนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้น้ำสงบใจลงสีหน้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อยเขากระตุ้นลมปราณในร่างกายให้โคจรไปตามเส้นชีพจรทั้ง3เส้น ทุกครั้งที่โคจรลมปราณครบหนึ่งรอบความเจ็บปวดก็จะลดลง จากระดับการฝึกของเขาในตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะกลั้นหายใจในการฝึกใต้น้ำตลอดได้ทุกๆ5นาทีเขานั้นจะต้องขึ้นมาหายใจหนึ่งครั้ง ผ่านไปหนึ่งชั่วยามความเจ็บปวดก็ค่อยหายไปแต่กลับมีความเย็นเยือกสายหนึ่งเข้ามาแทนเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายในส่วนที่เสียหายทั่วทั้งร่างก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าจนอยากจะร้องตะโกนออกมา ติง ติง จางลู่เฉินลุกขึ้นยืนแล้วใช้ผ้าขนหนูเช็ดน้ำตามตัวเขามองไปที่กระจกที่ตั้งอยู่ตรงข้ามเพื่อตรวจสอบดูตัวเองแล้วพยักหน้า ฝึกฝนมา10 กว่าวันยิ่งรวมกับการแช่น้ำยาฝึกร่างกายแล้วด้วยร่างกายก็หนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่เหมือนกับแต่ก่อนที่ผอมบางราวกับคนป่วย แน่นอนว่าการอยู่ในหินผลึกมิติมากว่า10 กว่าวันนั้นในความเป็นจริงก็เพิ่งจะผ่านไปแค่4วัน4วันก่อนเขายังเป็นคนอ่อนแอคนหนึ่งหนำซ้ำยังถูกองค์ชาย8ไล่ออกจากวังอยู่ซูทุกคนล้วนหัวเราะเยาะและเหยียบย่ำใครจะรู้แล้วว่า4วันต่อมาเขาจะกลายเป็นผู้ฝึกฝนในขั้นอเวจีระดับกลางไปแล้ว นี่มันเรื่องน่าตกใจเป็นอย่างมาก ยังไม่พอ ขั้นอเวจีระดับกลางมันยังเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น จางลู่เฉินกำหมัดแน่นแววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นพอใส่ชุดเรียบร้อยแล้วเขาก็กินสเวตัน1เม็ดแล้วเข้าไปในมิติหินผลึกมิติเพื่อฝึกฝนต่อทันที สามารถใช้เวลาเพียงแค่4วันเลื่อนมาถึงขั้นอเวจีระดับกลางไม่เพียงแค่เพราะเขามีประสบการณ์การฝึกจากชีวิตที่แล้วเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะหินมิติที่ช่วยเขาอีกด้วย ครอบครองหินผลึกมิติเขาจึงมีเวลาฝึกมากกว่าจอมยุทธคนอื่นถึง3เท่านี่คือความได้เปรียบที่เขามี ตูม ตุ่ม โคจสารสถานปฐพี จางลู่เฉินงอขาทั้งสองข้างแล้วก้าวไปตามท่วงท่าเท้าแขนทั้งสองก็ปล่อยฝ่ามือออกไปไม่หยุดทุกๆฝ่ามือที่ปล่อยออกไปก็จะกระตุ้นกำลังในกล้ามเนื้อและกระดูกทุกส่วนในร่างกาย หลังจากแช่น้ำยาแล้วจำเป็นต้องใช้ฝ่ามือช่วยในการกระจายน้ำยาทั้งหมดให้เข้าไปหลอมรวมกับร่างกายแล้วเปลี่ยนเป็นพละกำลัง หลายวันต่อมาจางลู่เฉินนั้นแทบจะอยู่ในมิติหินผลึกมิติตลอดเวลาทุกๆ3วันถึงจะออกมา1ครั้งสนมหลินก็รู้ว่าจางลู่เฉินเพิ่งจะเปิดผลึกอักษรสวรรค์ได้คงจะปิดตัวฝึกซ้อมเพื่อเปิดบอลมปราณผัดกระดูกและเปลี่ยนเส้นเอ็นดังนั้นแล้วจึงไม่ได้ถามอะไรมากนักเพียงแต่กำชับอินเอ๋อว่าให้ดูแลการกินอยู่ให้กับจางลู่เฉินให้ดีเท่าที่จะทำได้ สนมหลินนางยังคงเอาเครื่องประดับของตัวเองออกไปขายแล้วนำเงินที่ได้มาไปซื้อเสวียตันให้กับจางลู่เฉินอยู่เรื่อยๆและทุกครั้งเองจางลู่เฉินก็มักจะให้อินเอ๋อนำเงินไปซื้อเครื่องประดับเหล่านั้นกลับมาในราคาที่สูงกว่า นี่เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายออกมาได้มันเป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวทำให้จางลู่เฉินตื้นตันใจไปอย่างมาก จางลู่เฉินนั้นค่อยๆยอมรับฐานะที่ตัวเองเป็นอยู่ของร่างนี้อย่างช้าๆแล้วมองสนมหลินเป็นแม่ของตัวเองจริงๆองค์ชายเก้าเพคะพวกเราไม่ต้องบอกความจริงกับสนมหลินหรือถ้าหากสนมหลินรู้ว่าตอนนี้ท่านเป็นจอมยุทธจริงๆนางก็จะต้องดีใจมากเป็นแน่ วินเอ๋อนั้นกล่าว ยังไม่ใช่ตอนนี้ข้าอยากจะรอให้ถึงตอนสอบครั้งสุดท้ายก่อน ข้าอยากจะให้ท่านแม่ประหลาดใจน่ะอีกอย่างนะการฝึกฝนของข้าในตอนนี้ยังไม่แข็งแกร่งมากข้าอยากจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ จางลู่เฉินนั้นกล่าวตอนนี้อินเอ๋อรู้แล้วว่าจางลู่เฉินนั้นมีความลับอยู่มากมายนอกจากความลับเรื่องชีวิตที่แล้วของเขากับเรื่องหินผลึกมิติจางลู่เฉินก็แทบจะบอกนางไปหมดเสียแล้ว ในสายตาของอินเอ๋อนั้นองค์ชายเก้าเป็นผู้ที่เก่งมากในการฝึกยุทธภายในระยะเวลาสั้นๆก็สามารถฝึกได้ถึงขั้นอเวจีระดับกลางแล้วองค์ชายคนอื่นนั้นไม่สามารถเทียบเท่ากับองค์ชายเก้าและก็ยังห่างไกลกันอีกมากเสียด้วย ในตอนนี้คงจะมีเพียงแค่องค์ชายเจ็ดผู้ที่เป็นอันดับหนึ่งในคนรุ่นเดียวกันเท่านั้นถึงจะสามารถเทียบกับองค์ชายเก้าได้ พอเข้าร่วมถึงขั้นอเวจีระดับกลางแล้วจางลู่เฉินนั้นก็ยังฝึกในหินผลึกมิติเพิ่มอีก1เดือนและทุกๆ6วันก็จะกินยารวมป้าน1เม็ดและก็ทุกๆ10วันก็จะแช่ยาฝึกฝนร่างกาย1ครั้ง ส่วนเวลาอื่นล้วนใช้ไปกับการฝึกฝ่ามือคชสารกระบวนท่าที่2มังกรเหินนภากับภาพชีพจรของคัมภีร์เก่าวิถีจักรพรรดิหมิงนั่นเอง ตอนนี้เขายังฝึกฝนฝ่ามือมังกรคชสารกระบวนท่าที่2ไม่สำเร็จแต่ก็ฝึกลมปราณจนเต็มบ่อลมปราณแล้ว ตอนนี้ข้าสามารถเริ่มฝึกขั้นอเวจีระดับปลายได้แล้ว จางลู่เฉินกล่าวพอได้ยินอย่างนี้สีหน้าของอินเอ๋อก็เต็มไปด้วยความยินดีแล้วกล่าวว่า ขั้นอเวจีระดับปลายองค์ชายเก้าเพคะเพิ่งจะเลื่อนมาถึงขั้นอเวจีระดับกลางเอง ก็สามารถเลื่อนขั้นไปถึงขั้นอเวจีระดับปลายได้แล้วองค์ชาย8นั้นต้องใช้เวลาถึง4ปีถึงจะเลื่อนขั้นอเวจีระดับกลางไปถึงขั้นอเวจีระดับปลาย วินเอ๋อนั้นไม่รู้ถึงการมีอยู่ของหินผลึกมิติจึงคิดว่าจางลู่เฉินนั้นเพิ่งจะฝึกได้แค่10กว่าวันแต่ในความเป็นจริงแล้วจางลู่เฉินฝึกฝนมาเป็นเวลา1เดือนเต็มๆนี่ยิ่งเป็นเพราะว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกฝนร่างกายไม่อย่างนั้นความเร็วในการฝึกของเขาจะยิ่งเร็วกว่านี้เป็นแน่ เร็วงั้นหรือ <laughs> ข้านี่ว่าเป็นธรรมดาเท่านั้นแหละ จางลู่เฉินไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นฝึกฝนได้เร็วแต่อย่างใดแต่หากอัจฉริยะคนอื่นๆที่ใช้ของในการฝึกแบบเดียวกันกับเขาการฝึกคงเร็วกว่ากันมาก องค์ชายแปดใช้เวลา4 ปีในการเลื่อนมาถึงขั้นอเวจีระดับปลายบอกได้เพียงว่าความสามารถของเขานั้นแย่เกินไป ไม่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้ในใจของอินเอ๋อนั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมากพลางกล่าวว่า องค์ชายเก้าเพคะข้าเชื่อว่าท่านจะต้องสำเร็จแน่ขอเพียงแค่สามารถเลื่อนได้ถึงขั้นอเวจีระดับปลายในภายภาคหน้าพวกเราก็ไม่ต้องกังวลและกลัวองค์ชายแปดอีกต่อไปแล้ว จะออกไปก่อนคืนนี้อย่าให้ใครเข้ามารบกวนข้าล่ะ จางลู่เฉินกล่าว วินเอ๋อพยักหน้าแรงๆเหมือนกับไก่กำลังฉีกข้าวแล้วกล่าวว่า เพคะคืนนี้ข้าจะเฝ้าอยู่ด้านนอกประตูใครกล้ามารบกวนการฝึกขององค์ชายเก้าแล้วก็ถึงข้าจะต้องตายก็จะต้องการเอาไว้ได้ จางลู่เฉินมองไปที่อินเอ๋อพยักหน้าเบาๆแล้วกล่าวว่า ขอบคุณนะ พออินเอ๋อเดินออกไปจากห้องของจางลู่เฉินแล้วจางลู่เฉินก็รีบเข้าไปหินผลึกมิติทันที ถ้าอยากจะเลื่อนไปถึงขั้นอเวจีระดับปลายแล้วก็ข้าจะต้องทะลวงจุดชีพจร3สายในครั้งเดียวแล้วดันชีพจรไปยังอวัยวะทุกส่วน รวมแขนและขาทั้งสองข้างด้วยสินะ จางลู่เฉินนั้นหยิบขวดหยกขึ้นมาทันที3ขวดแล้ววางไว้เป็นแถวทุกขวดนั้นใส่น้ำล้างกระดูกเอาไว้เมื่อเขากระตุ้นตัวเองจนมีสภาพที่พร้อมที่สุดแล้วจางลู่เฉินก็จะกลืนน้ำยาล้างกระดูกในขวดแรกลงไปแล้วใช้ฤทธิ์ยาจากน้ำล้างกระดูกแล้วทะลวงจิตชีพจรเส้นที่4ทันทีใช้เวลาไปครึ่งชั่วยามก็ทะลวงจุดชีพจรเส้นที่4สำเร็จ ชีพจรเส้นที่4นั้นเริ่มมาจากบอลมปานผ่านคอทรวงอกแขนซ้ายแขนขวาจากนั้นก็ผ่านแผ่นหลังแล้วขึ้นไปสู่ส่วนหัวจากนั้นจึงย้อนกลับไปที่บ่อลมปราณระหว่างคิ้วหมุนวนจนครบโคจร จางลู่เฉินไม่ได้หยุดพักเขากลับหยิบเอาขวดหยกขวดที่2ขึ้นมาแล้วกินน้ำยาล้างกระดูกต่อจากนั้นก็รีบทะลวงจุดชีพจรที่5ทันที ชีพจรเส้นที่5นั้นเป็นเส้นที่ยาวลงมาจากบ่อลมปราณผ่านส่วนอกเอวขาซ้ายขาขวาแล้วย้อนกลับไปยังบ่อลมปราณ ชีพจรเส้นนี้ยาวกว่าเดิมจางลู่เฉินใช้เวลาถึง3ชั่วยามถึงจะทะลวงสำเร็จ ลมปราณในร่างกายถูกใช้ไปมากกว่าครึ่งทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยเหงื่อจางลู่เฉินรีบหยิบหินผลึกมากำไว้ในมือแล้วเริ่มซึมซับลิงชีที่อยู่ในนั้นอย่างรวดเร็วแล้วเปลี่ยนให้เป็นลมปราณเก็บไว้ภายในบ่อลมปราณ ลมปราณในบ่อลมปราณนั้นกลับมาเต็มบ่ออีกครั้งจางลู่เฉินรีบหยิบยาล้างกระดูกในขวดหยกมากินอีกครั้งแล้วเริ่มทะลวงจุดชีพจรต่อทันที ชีพจรเส้นนี้ไหลจากม้ามตับไตปอดหัวใจซึ่งก็คืออวัยวะภายในทั้ง5ของมนุษย์ชีพจรที่ไหลผ่านอวัยวะทั้ง5สามารถทำให้อวัยวะทั้ง5นี้แข็งแรงขึ้นอีกเพราะปกติแล้วอวัยวะทั้ง5นี้จะอ่อนแอเป็นอย่างมากดังนั้นจางลู่เฉินจึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง จางลู่เฉินนั้นใช้เวลาถึง6ชั่วยามเต็มๆลมปราณในร่างกายก็ถูกใช้ไปออกจนหมดอีกครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถทะลวงจุดชีพจรทั่วทั้งร่างได้ยังขาดอยู่อีกเล็กน้อยถ้าหากลมปราณหมดระหว่างนี้แล้วก็จะต้องล้มเหลวในทันทีนอกจากนี้อวัยวะภายในทั้ง5เองก็จะบอบช้ำไปด้วย และหากวันหลังอยากจะทะลวงจุดชีพจรนี้อีกครั้งมันจะยิ่งยากกว่าในตอนนี้อีกขึ้นไป10 เท่า จางโลเฉินตัดสินใจอย่างบ้าบิ่นแล้วรีบหยิบยารวมปราณกินอย่างรวดเร็ว ตูม ลิงชีในเม็ดยาระเบิดมาในร่างกายจางโลเฉินด้านหนึ่งก็รีบใส่เส้นชีพจรที่ทะลวงขึ้นเสร็จแล้วภายในอวัยวะทั้ง5เริ่มซึมซับลิงชีในเม็ดยาแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นลมปราณเข้าไปในบ่อลมปราณ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็พยายามควบคุมลมปราณให้ทะลวงไปยังชีพจรเส้นที่6ต่อ นี่เป็นการทดสอบที่ยิ่งใหญ่มากในการรวบรวมพลังสมาธิโชคดีที่ชีวิตที่แล้วของเขานั้นเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นสวรรค์ระดับสูงสุดสมาธิเขาจึงเข้มแข็งมากในสถานการณ์ที่ต้องแบ่งสมาธิเช่นนี้เขาจึงจะสามารถทำให้สำเร็จได้ ทะลวงจุดชีพจรเส้นที่6สำเร็จแล้ว บ่อลมปราณในระหว่างคิ้วเปล่งแสงสีขาวเปล่งประกายออกมาปริมาณเพิ่มขึ้นอีก10 เท่าขั้นอเวจีระดับกลางนั้นพอลมปราณมีความใหญ่แค่บ่อน้ำเท่านั้นแต่ตอนนี้บ่อลมปราณของจางลู่เฉินใหญ่เท่ากับบ่อน้ำ10 บ่อมันกว้างใหญ่สามารถเก็บลมปราณได้เป็นจำนวนมาก ในที่สุดก็เลื่อนเป็นขั้นอเวจีระดับปลายได้แล้ว จางลู่เฉินกำหินผลึกไว้ในมือแน่นผลึกอักษรสวรรค์ในบริเวณระหว่างคิ้วนั้นก็ปรากฏขึ้นมาแล้วเริ่มซึมซับลิงชีในผลึก เส้นชีพจรทั้ง6เส้นก็เริ่มเคลื่อนไหว ความเร็วในการซึมซับลิงชีของผลึกอักษรสวรรค์นั้นเร็วขึ้นอีกเป็น1 เท่า เมื่อการเลื่อนขั้นมั่นคงแล้วจางลู่เฉินก็หยุดฝึกทันที เขาลืมตาได้สองข้างขึ้นดวงตาทั้งคู่เปล่งประกายราวกับดวงดาวสองดวงเมื่อทะลวงชีพจรอีก3เส้นแล้วภายในร่างกายของเขาก็มีการขับสิ่งเจือปนในร่างกายออกมาทำให้กลิ่นเหม็นกระจายออกมาอีกครั้ง จางลู่เฉินนั้นออกมาจากหินผลึกมิติแล้วอาบน้ำในถังที่เตรียมเอาไว้ก่อนแล้วเขาใส่เสื้อผ้าเสร็จก็ผลักประตูออกไปข้างนอกตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกพอดี ในอากาศนั้นมีละอองหิมะปลิวไปทั่วแล้วร่วงลงมาที่พื้นทั่วทั้งจวนถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาว วินเอ๋อนั่งอยู่ที่บันไดหน้าห้องจางลู่เฉินนางห่อตัวบางครั้งก็ถูมือสองข้างเพื่อให้ความอบอุ่นแก่มือ แอด พอได้ยินเสียงประตูเปิดวินเอ๋อก็รีบลุกขึ้นยืนทันทีแล้วมองไปที่จางลู่เฉินที่เดินออกมาจากด้านในพลางถามอย่างดีใจว่า องค์ชายเก้าเพคะสำเร็จหรือไม่